Future Food เนี่ยไม่ใช่เทรนด์แล้วก็ไม่ใช่ megatrend มันเป็นสิ่งที่โภชนาการด้านทางการแพทย์ด้านแอปพลิเคชันด้านแพลตฟอร์มด้านการวิจัยและพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า Bio-based คนยุคใหม่เนี่ยเข้าใจแล้วว่าการบริโภคแมลงเนี่ยดีกับความยั่งยืนฟาสต์ฟู้ดที่เป็นอาหารที่ไม่ healthy เนี่ยก็มีการปรับเป็นด้านของ plant based ใยอาหารสูงโปรตีนสูงคือเราจะได้ยินคำนี้กันอีกนานแต่เราในมุมที่เป็นประเทศผู้ผลิตอาหารครับสามารถทำเรื่องนี้ไปพร้อมกันได้แล้วตอนที่เราทำเรื่องนี้เนี่ยประเทศก็กำลังก้าวเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า บี ซี จี หรือว่า Bio Circular Green Economy มันเป็นโอกาสของประเทศที่มาเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็พยายามผลักดันเรื่องตรงนี้ครับ สวัสดีครับผมยี้นะครับสันติอาภากาศนะครับเป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder ของ tastebudlab นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเราก็มองเรื่องเกี่ยวกับมูลค่าตลาดมองเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขการลงทุนแล้วเราก็มองว่าสตาร์ทอัพในกลุ่มหนึ่งที่นักลงทุนทั่วโลกต่างสนใจเนี่ยก็คือกลุ่มที่เรียกว่าอาหารแห่งอนาคตหรือว่า Future Food เนี่ยแหละครับทำไมเมืองไทยถึงมีตรงนี้น้อยมากเราเป็นผู้ส่งออกอาหารลำดับ สิบสาม สิบเอ็ด ของโลกเราเนี่ยมีความพร้อมตรงนี้เยอะมากแต่เรายังไม่มีสตาร์ทอัพด้าน Future Food เราจึงเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะมาทำงานแล้วก็ยังมองว่ามันเนี่ยมีประโยชน์ไปในอนาคตได้สร้างอนาคตให้กับแวดวงอาหารภาคเกษตรของเรา Future Food เนี่ยไม่ใช่เทรนด์แล้วก็ไม่ใช่ megatrend หมายความว่าเวลาเราไปข้างหน้าในอนาคตนะครับมันจะมีอยู่สามอย่างอันที่หนึ่งก็คือว่า well-being กินอร่อยเข้าถึงอาหารได้ง่ายสองคือมีคำว่า food security ขึ้นมาสามก็คือเรื่อง sustainability ความยั่งยืนเราจะได้ยินคำนี้กันอีกนานมันเป็นโอกาสของประเทศเป็นโอกาสของเราที่เป็นกลุ่มคนห้าคนที่มาเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็พยายามผลักดันเรื่องตรงนี้ครับ ผมอยากให้เห็นบริบททั่วโลกเลยนะครับที่เขากำลังเปลี่ยนทั้งในการกระจายอาหารการคิดไอเดียการทำอาหารให้การศึกษาเกี่ยวกับการเข้าใจการบริโภคอาหารด้านแบบโภชนาการด้านทางการแพทย์ด้านแอปพลิเคชันด้านแพลตฟอร์มด้านการวิจัยและพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า bio-based ทางชีวภาพทางชีววิทยาหรือว่าทาง food technology ทาง food engineer โลกเรามีโลกใบเดียวและมีระบบอาหารระบบอาหารเดียวต่างประเทศตอนนี้เนี่ยมีการขับเคลื่อนตรงนี้เยอะมากเราเริ่มเห็นแล้วคนยุคใหม่เนี่ยเข้าใจแล้วว่าการบริโภคแมลงดีกับความยั่งยืนหมวดหมู่ที่มีตัวเลขทางการตลาดแล้วก็มีตัวเลขการลงทุนเนี่ยสูงมากในกลุ่มของด้านของ Future Food ให้ทุกคนได้นึกภาพตามไปนะครับว่าตัวเลขทั้งหมดของหกหมวดหมู่รวมกันเนี่ยมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐหมวดหมู่ที่หนึ่งครับก็คือหมวดหมู่ที่เรียกว่า alternative protein หรือว่าโปรตีนทดแทนทางเลือกหมวดหมู่ที่สองนะครับก็คืออาหารสังเคราะห์หมวดหมู่ที่สามเนี่ยเรียกว่าตัว functional food and drink หมวดหมู่ที่สี่เนี่ยเรียกว่า probiotic and ferment food มาถึงหมวดหมู่ที่ห้าครับชื่อว่า ซี บี ดี infused food นะครับหมวดหมู่ที่หกครับหมวดหมู่สุดท้ายแล้วก็คือหมวดหมู่ที่เรียกว่า Personalized Nutrition Future Food เนี่ยต่อไปเนี่ยคุณจะได้เห็นความแตกต่างของมันเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นคำหนึ่งที่สำคัญก็คือ Impact ครับ คุณรู้ว่ามันอร่อย สุขภาพคุณตอบโจทย์ยังไง และมันไปสร้างประโยชน์ลด footprint กระจายรายได้ หรือว่าลดการเบียดเบียนสัตว์ ฉะนั้นมันจะตอบโจทย์ครบทั้ง สาม มิติที่บอกว่าดีต่อใจสุขภาพดีต่อโลกครับ ทั้งหมดนั้นมันคือ mindset ครับที่เราจะทำด้านของ Future Food ในเมืองไทยเนี่ยออกมาอย่างไร อาหารในอนาคตเนี่ยมันจะต้องดีต่อใจ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดีกับโลก เพราะทั้งหมดที่เราทำก็คือที่ให้เราได้บริโภคในอนาคต และให้เราเนี่ยอยู่กับโลกใบเดียว แล้วก็ระบบอาหารเดียวที่เราเคยอยู่ด้วยกันตอนนี้ ไม่ว่าคุณในมุมผู้บริโภค นักวิจัย คนรุ่นใหม่ที่อยากเป็นสตาร์ทอัพสามารถทำ Future Food เสิร์ฟให้กับโลกได้จากเมืองไทยครับ